เบิ่งค่ะ เห็ดขอนเด้อค่ะนี่ ขึ้น ยังงามเลยค่ะ ขอนขึ้นเต็มเลยค่ะ นี่ เป็นสันๆ เลย กินได้บ่น้อนี่นะ เห็ดขอน มันก็ขึ้นตามขอนใหม่เด้อค่ะนี่ โอ้ย หมดหลายเลย <laughs> จะกินได้บ่คะนี่ ยังงามเลยค่ะ เบิ่ง มดก็ขึ้นหลาย เห็ดขอนจ้ะ อย่างงามเลย เบิ่งค่ะ มดกัด เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เจ้าว่าเห็ดเบื่อบ่นี่ค่ะ คอมเมนต์เด้อค่ะ ให้เห็ดหยังสาวอยู่บ่ฮู้นี่เบิ่ง